สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก Scene trailer take หนึ่ง action
พี่ๆมสี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี้ยเท่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ พี่เขาชื่อโชน เป็นพี่ม สี่ ที่เข้ามาใหม่ แต่ประวัติน่ากลัวมากๆ แสบสุดๆ มั่ว
น้ำ ขอบใจนะ
ก็เพิ่งเคยจะมี First love First love รักเธอแล้วใจเต้นขนาดนี้ เธอมาทำให้หัวใจ ล่องลอย ลอยไปหาเธอแล้วช่วยรับทีก็เธอเป็น First love First love ฉันจะไม่ไปไหนเลยที่นี้ อยากจะมาอยู่ใกล้เธอใกล้กันอย่างนี้ เป็นแบบนี้ทุกวันเลย ก็เป็น first love ที่เกิดขึ้น first time
กูขออะไรอย่างได้ปะวะไอโชน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
มาตั้งนานรอแบบนี้มาตั้งนาน
มึงอย่าจีบน้ำได้ปะ
ดีใจนะที่เป็นเธอคนนี้ ก็เพิ่งเคยจะมี first love first love รักเธอแล้วใจเต้นขนาดนี้ เธอมาทำให้หัวใจ ล่องลอย ลอยไปหาเธอแล้วช่วยรับทีก็เธอเป็น first love first love ฉันจะไม่ไปไหนเลยที่นี้ อยากจะมาอยู่ใกล้เธอใกล้กันอย่างนี้ จะได้รักทุกวันเลย